เมื่อดูจากกล้องวงจรปิด นี่เป็นภาพที่อบอุ่นมาก ท้องฟ้ามีฝนตกปรอยๆ แต่ในช่วงเดือนธันวาคมที่อากาศหนาวเย็น เมื่อเม็ดฝนหยดลงบนร่างกาย ก็ย่อมทำให้รู้สึกหนาวเหน็บ ผู้ชายกางร่มให้ผู้หญิง โดยที่ตัวเองตากฝนอยู่นอกร่ม เป็นคนที่ควรค่าแก่การไว้วางใจจริงๆ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น จู่ๆ ผู้ชายก็ผลักผู้หญิงลงไปในท่อระบายน้ำพร้อมกับร่มคันนั้น แล้วเขาก็เอาฝาท่อที่อยู่ข้างๆมาปิดไว้ แถมยังเอาแผ่นกระดานแข็งมาทับไว้อีกชั้น ท้ายที่สุด ชายผู้นี้ก็แกว่งไฟฉายในมืออย่างสบายใจ ราวกับคีบบุหรี่และเดินจากไป การเคลื่อนไหวที่รื่นไหลอย่างเป็นธรรมชาติของชายคนนี้ แสดงให้เห็นว่าเขาวางแผนการกระทำทั้งหมดไว้ล่วงหน้าแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง นี่เป็นภาพอันน่ากลัวที่เกิดขึ้นตอน 6 โมงเย็นของวันที่ 12 ธันวาคมปี 2013 ในซอยหนึ่งของเมืองไหโข่ว มณฑลไหหนาน ประเทศจีน ท่อระบายน้ำนี้ลึก 3.2 เมตร ถ้าตกลงไปแล้วถึงจะตัวสูงแค่ไหน ต่อให้ชูสุดแขน ก็ยังเอื้อมไม่ถึงปากท่อ และถ้าหมดแรงก็จะถูกพัดพาไปพร้อมกับน้ำเสีย ท่อระบายน้ำของเมืองไหโข่วเชื่อมออกไปถึงช่องแคบจงโฉว จากนั้นก็ไหลไปสู่ทะเลจีนใต้ การที่คนคนหนึ่งตกลงไปในท่อน้ำเป็นเรื่องที่อันตรายมากจริงๆ เวลาผ่านไปนาทีแล้วนาทีเล่า มีคนสัญจรไปมาอยู่ตลอด แต่พวกเขาก็คงนึกไม่ถึงว่าจะมีคนอยู่ใต้ฝาท่อนี้ แน่นอนว่าอาจจะมีบางคนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างหมดหวังของหญิงสาว แต่พอเดินเข้าไปฟังใกล้ๆ ก็เหมือนจะไม่มีเสียงอะไร เพราะหญิงสาวเองก็ไม่รู้ว่าด้านนอกมีคนอยู่หรือเปล่า แล้วเธอก็คงไม่สามารถตะโกนได้ตลอดเวลา เพราะไม่อย่างนั้นก็คงเสียงแหบไปนานแล้ว เวลาผ่านไป 60 ชั่วโมง หรือก็คือตอน 9 โมงเช้าของวันที่ 15 ธันวาคมปี 2013 จู่ๆ มือข้างหนึ่งก็ยื่นขึ้นไปถึงซอกเล็กๆของฝาท่อที่ถูกแง้มออก โชคดีที่ภาพนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตอนกลางคืน ไม่อย่างนั้นหญิงสาวที่พบเห็นภาพนี้อาจจะนึกว่าเจอวิญญาณอยู่ในท่อก็เป็นได้ โชคดีที่ตอนที่หญิงสาวยื่นมือขึ้นไป นางหยางบังเอิญผ่านมาเห็นพอดี เธอจึงรีบแจ้งความ ทำไมเราถึงบอกว่าผู้หญิงคนนี้โชคดี ทุกคนดูผู้ชายที่พับขากางเกงคนนี้สิคะ เห็นอยู่ชัดๆว่ามีคนอยู่ในท่อ แต่เขาก็แค่มองด้วยความแปลกใจแล้วก็เดินจากไป เธออยู่ในท่อนี้มานานกว่า 60 ชั่วโมง โดยไม่ได้กินข้าว ไม่ได้ดื่มน้ำ และไม่ได้นอน แช่อยู่ในน้ำจนผิวซีด อาการของเธอใกล้จะเข้าขั้นโคม่าแล้ว ถ้าเธอตกลงไปอีกครั้ง ก็คงจะเสียชีวิตแน่นอน หลังจากตำรวจได้รับแจ้งเหตุ ก็มาถึงที่เกิดเหตุภายใน 5 นาที เมื่อเห็นว่าหญิงสาวยังอยู่ห่างจากปากท่อถึงอีกระยะหนึ่ง จึงรีบหาวิธี โดยไปยืมบันไดมาจากร้านค้าแถวนั้น แต่แล้วในตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเพราะหญิงสาวหมดแรงหรือว่าวูบไป เธอจึงตกลงไปในท่อระบายน้ำอีกครั้ง เมื่อเห็นหญิงสาวพยายามดิ้นรนอยู่ในน้ำ คนด้านนอกก็ตกใจจนกระโดดตัวลอย อีกด้านหนึ่ง ทางตำรวจก็ยังพยายามหายืมบันไดจากที่อื่น แล้วในตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่รปภ.สวมเครื่องแบบสีฟ้าคนหนึ่ง เข้ามาช่วย เขาย่อตัวลง ขาข้างหนึ่งหย่อนลงไปในท่อ โดยที่ขาอีกข้างคุกเข่าอยู่บนพื้น แล้วยื่นมือลงไปในท่อ เขาคงอยากให้ตัวเองมือยาวกว่านี้อีกสัก10 เซนติเมตร ท่าทางที่อันตรายเช่นนี้ หากไม่ทันระวัง ตัวเขาเองก็อาจจะตกลงไปในท่อระบายน้ำได้เช่นกัน แต่ในตอนนั้นเขาก็แทบไม่ได้สนใจอะไรแล้ว เมื่อเห็นว่าหญิงสาวคว้ามือเขาไม่ถึง เขาก็เลยเปลี่ยนท่าทาง โดยที่ร่างกายท่อนบนลงไปอยู่ในท่อเกือบทั้งตัวแล้ว จนในที่สุดก็คว้ามือของหญิงสาวไว้ได้ แล้วก็ออกแรงดึงเธอขึ้นมา พอหญิงสาวถูกลากขึ้นมาก็เป็นลมล้มลงบนพื้น เธอสวมเพียงแค่ชุดชั้นใน นางหยางที่เป็นคนแรกที่พบเธอ จึงนำเสื้อผ้ามาคลุมให้เธอด้วยความเป็นห่วง เพียงไม่นาน รถพยาบาลก็มาถึง และนำตัวหญิงสาวไปส่งโรงพยาบาล ส่วนรปภ.คนที่สวมเครื่องแบบสีฟ้าคนนั้น ก็หันหลังเดินออกไปจากที่เกิดเหตุแบบสบายใจ และไม่ได้บอกชื่อไว้ด้วย เนื่องจากหญิงสาวยังอยู่ในระหว่างการรักษา ตำรวจจึงดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง แล้วเพียงไม่นานก็เจอภาพตอนที่หญิงสาวตกลงไปในท่อ ซึ่งก็คือภาพที่ทุกคนได้เห็นตอนต้นคลิป ซึ่งเป็นภาพที่น่าตกใจจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปดูภาพเมื่อ 20 นาทีก่อน จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งถือลังกระดาษไว้ในมือ แล้วก็กางลังออกเพื่อเทียบกับขนาดของฝาท่อ จากนั้นก็ปิดฝาท่อแล้วเอาลังกระดาษวางปิดลงไป ส่วนภาพอันอบอุ่นที่เราเห็นว่าผู้ชายกำลังกางร่มให้ผู้หญิง แท้จริงแล้วไม่อาจเรียกว่าอบอุ่นได้เลย แล้วนี่ก็ไม่ใช่ความอ่อนโยนครั้งสุดท้ายด้วย เขากดร่มให้ต่ำเพื่อบดบังการมองเห็นของเธอ และกีดขวางไม่ให้เธอมองเห็นหลุมพรางที่อยู่บนพื้น เขาลงทุนทำทุกอย่างจริงๆ แต่โชคดีที่ถึงแม้หญิงสาวจะมีภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรง แต่ก็ได้รับการรักษาจนพ้นขีดอันตรายมาได้ ผู้หญิงคนนี้แซ่เฮอเป็นชาวหูหนาน ส่วนผู้ชายคนที่วางแผนทำร้ายเธอแซ่กัว เป็นคนจากหมู่บ้านเดียวกันกับเธอ ท่อระบายน้ำนี้สูง 3.2 เมตร ระดับน้ำลึก 1.8 เมตร แต่นางเฮอสูงเพียง 150 เซนติเมตร แล้วเธอก็ว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อตกลงไปในท่อ เธอจึงทำได้แค่พยายามดิ้นรนเตะน้ำอยู่ในท่อน้ำที่ทั้งมืดและเหม็นจนสำลักน้ำไปหลายอึก โชคดีที่ตอนที่กำลังเตะน้ำ เธอเตะไปโดนท่อน้ำที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางแค่ 15 เซนติเมตร เธอจึงเหยียบท่อน้ำนั้นไว้จนเอาชีวิตรอดมาได้ ถ้าหญิงสาวอยู่ห่างจากฝาท่ออีก 100 กว่าเซนติเมตร ถึงแม้เธอจะพยายามออกแรงกระโดดพุ่งขึ้นมา ก็ยังไม่มีทางแตะโดนฝาท่อได้อยู่ดี หลังจากนั้นก็คือภารกิจเอาตัวรอดของนางเฮอ ตอนนั้นเธอไม่มีโทรศัพท์อยู่กับตัว ในมือมีเพียงอุปกรณ์ชิ้นเดียว ก็คือร่มคันที่ถูกกดลงไปในท่อพร้อมกับเธอ ก่อนอื่น เธอพยายามยื่นร่มขึ้นไปเพื่อเปิดฝาท่อ แต่ก็ไม่สามารถเปิดฝาท่อที่หนัก 20 กิโลกรัมได้ จนกระทั่งร่มหัก นางเฮอจึงได้หยุด หลังจากนั้นเธอจึงทำได้เพียงตะโกนสุดเสียงอยู่ภายในท่อ ฝาท่อที่หนาขนาดนั้นย่อมเป็นฉนวนกันเสียงที่ดีเช่นกัน ประกอบกับด้านนอกมีฝนตกหนักตลอดจนกลบเสียงของหญิงสาวไปโดยปริยาย ถึงแม้เมืองไหโข่วจะตั้งอยู่ในเขตร้อน แต่เนื่องจากตอนนั้นเป็นฤดูหนาว ประกอบกับมีฝนตกต่อเนื่องกัน 3 วัน แล้วยังเป็นตอนกลางคืนด้วย จึงมีอุณหภูมิแค่ประมาณ 8 องศาเซลเซียส ทุกคนคงพอจะจินตนาการได้ว่า การแช่อยู่ในน้ำเสียที่ทั้งเย็นทั้งเหม็นทั้งสกปรก ย่อมเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ต่อทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจ เวลาผ่านไป 40 ชั่วโมงแล้ว เธอทั้งเหนื่อย ทั้งหิว ทั้งกระหาย และยังอยู่ในภาวะตึงเครียดด้วย มีหลายครั้งที่นางเฮออยากจะทิ้งตัวลงไป ให้น้ำเสียพัดพาเธอออกไปสู่ทะเล แต่ในขณะที่เธอเกือบจะยอมแพ้ เธอก็นึกถึงครอบครัวของตัวเอง เธอยังมีลูกสาวที่รอให้เธอกลับไปหา ดังนั้นเธอจึงตั้งสติและสังเกตรอบตัว เหนือศีรษะของเธอมีท่อร้อยสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่หนามากอยู่ เธอถอดเสื้อผ้าทั้งหมดออกจากตัว ยังดีที่เธอไม่ได้ทิ้งร่มที่หักคันนั้นไป เธอแกะผ้าบนร่มออก เพื่อนำมาผูกเป็นเชือก แล้วพาดขึ้นไปบนท่อร้อยสายเคเบิลที่พาดเป็นแนวนอนอยู่ในท่อน้ำ โดยนำปลายเชือกอีกด้านหนึ่ง ผูกไว้ที่ข้อมือซ้าย แล้วยกขาขวาขึ้นไปเหยียบบนเชือก จากนั้นเธอก็ค่อยๆปีนขึ้นไปทีละนิดทีละนิด พอตกลงมาก็ปีนขึ้นไปใหม่ พอตกลงมาอีกก็ปีนขึ้นไปอีก พยายามใช้กำลังเท่าที่มีอยู่จนกระทั่งปีนขึ้นไปถึงฝาท่อ เธอใช้ศีรษะกับมือหมุนเปิดฝาท่อที่หนักถึง 20 กิโลกรัม จนมองเห็นแสงอาทิตย์อีกครั้ง แล้วทำไมนายกัวถึงลงมือทำร้ายนางเฮ่ออย่างรุนแรง ทั้งที่ทั้งสองคนก็มีท่าทีสนิทสนมกันดี แล้วทำไมนางเฮ่อถึงบอกว่าเขาต้องขอบคุณฉันด้วยซ้ำ แล้วจะทำร้ายฉันได้ยังไง นางเฮอให้การว่าทั้งสองคนเคยทำธุรกิจร่วมกัน ก็นับว่าค่อนข้างสนิทกัน เมื่อ 4 เดือนที่แล้วก่อนเกิดเหตุนายกัวเคยยืมเงินจากนางเฮอไป2 ครั้ง รวมทั้งหมด 100,000 หยวน หรือประมาณ 510,000 บาท โดยพิมพ์สัญญายืมเงินไว้ด้วย เมื่อ2 วันก่อนเกิดเหตุนายกัวบอกเธอว่าสามารถคืนเงินได้แล้ว แต่ตัวเขาอยู่ที่ไหหนาน จึงอยากชวนเธอบินจากหูหนานไปไหหนาน จะได้ถือโอกาสเที่ยวไหหนานสัก 2-3 วัน แล้วอย่าลืมเอาสัญญายืมเงินมาด้วย พอคืนเงินแล้วก็ฉีกสัญญาได้เลย นางเฮอก็ตอบตกลง แต่เธอก็สังเกตเห็นว่าในกัวดูคล้ายจะมีจุดประสงค์อื่น เขามักจะหาสถานที่ที่ดูอันตราย แล้วถ่ายรูปให้นางเฮอ แถมยังบอกให้เธอโพสท่าแปลกๆด้วย แผนการของนายกัวก็คือการหาโอกาสฆาตกรรม การกระทำต่างๆของเขาล้วนเป็นการเจตนาทำร้าย แต่พยายามแสร้งทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ เมื่อได้ฟังคำให้การของนางเฮอ ตำรวจก็รีบตรวจสอบเบาะแสของนายกัว ถ้าคนแบบนี้ยังพยายามดิ้นรนอยู่ในสังคมต่อไป จะต้องเป็นภัยสังคมอย่างแน่นอน ที่แท้ วันรุ่งขึ้นหลังจากก่อเหตุ นายกัวก็บินจากไหหนานกลับไปหูหนานแล้ว ด้วยเหตุนี้ตำรวจทั้งสองพื้นที่จึงร่วมมือกัน แล้วเพียงไม่นานนายกัวก็ถูกจับตัวมาดำเนินคดี โดยที่เขานึกไม่ถึงเลยว่า นางเฮอที่เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดเธอ กลับยังมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนี้นายกัวบอกว่าเขาไปที่ร้านทำผมพร้อมกับนางเฮอ แล้วเห็นนางเฮอย้อมผมเป็นสีแดงสลับเหลือง แถมยังดัดผมเป็นลอนใหญ่ๆ เขารู้สึกว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิดจรรยาบรรณของอาชีพครูแบบเธอ เขารู้สึกโกรธจึงคิดอยากจะสั่งสอนเธอ ฟังจากคำพูดของเขาแล้ว ทางกระทรวงศึกษาควรจะขอบคุณและมอบรางวัลนักปกป้องคุณธรรมให้เขาหรือเปล่า หลังจากนั้นตำรวจจึงไปสอบถามที่ร้านทำผม ช่างที่เป็นคนทำผมให้นางเฮ่อในตอนนั้นบอกว่า ทั้งสองคนไม่ได้ขัดคอกันแบบที่นายกัวเล่าเลย แถมนายกัวยังชมด้วยว่า ทรงผมของนางเฮ่อสวยดี แล้วนายกัวก็ถือโอกาสหยิบโทรศัพท์ของนางเฮ่อไป โดยบอกว่าจะช่วยถ่ายรูปให้เธอ แต่ความจริงคือเขาแอบเอาโทรศัพท์ของเธอไปเพื่อไม่ให้เธอมีโอกาสขอความช่วยเหลือ การกระทำทุกย่างก้าวล้วนทำไปเพื่อแผนการที่จะผลักเธอลงไปในท่อระบายน้ำ เมื่อนายกัวเห็นว่าข้ออ้างที่เขาบอกว่าทำไปเพื่อปกป้องจรรยาบรรณของอาชีพครูใช้ไม่ได้ผล สุดท้ายเขาจึงยอมเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริง เขาบอกว่าเขากับนางเฮอมีความสัมพันธ์นอกสมรส เมื่อ5 ปีก่อน ทั้งสองคนตกลงกันว่าจะหย่ากับคู่สมรสของแต่ละฝ่าย แล้วมาสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกัน ผลปรากฏว่าเขาหย่ากับภรรยามา5 ปีแล้ว แต่นางเฮอกลับยังไม่หย่ากับสามี ทำให้เขาต้องเป็นโสดมาตลอด ถึงแม้ฟังดูคล้ายจะเป็นเรื่องเท็จ แต่คำพูดนี้ของนายกัวก็ไม่ใช่แค่ข่าวลือ ดูเหมือนจะมีต้นตออยู่พอสมควร ลองคิดดูสิคะ ถ้าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ นางเฮอจะยอมไปเที่ยวต่างเมืองตามลำพังกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไง นอกจากนี้ หลังจากที่นายกัวผลักนางเฮอลงไปในท่อระบายน้ำแล้ว เขาก็กลับไปที่โรงแรม แล้วหยิบสัญญายืมเงินที่อยู่ในกระเป๋าของนางเฮอมาฉีกทิ้ง แล้วเขามีกุญแจห้องของนางเฮอได้ยังไง หรือว่าจริงๆแล้ว ทั้งสองคนพักอยู่ห้องเดียวกัน นางเฮอไม่ได้ตอบคำถามนี้ แล้วตำรวจก็ไม่ได้จี้ถาม เพราะถึงยังไงก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปกล่าวหาเหยื่อ อีกทั้งถึงแม้นางเฮอจะมีความสัมพันธ์นอกสมรสจริง แต่อย่างมากก็แค่ทำผิดศีลธรรม ซึ่งไม่ได้มีความผิดทางกฎหมาย ในภายหลังตำรวจตรวจสอบภูมิหลังจนพบว่านายกัวเคยเป็นคนร่ำรวย แต่เขาติดการพนัน เมื่อ 5 ปีก่อน ที่บอกว่าเขาหย่ากับภรรยา ถ้าจะพูดให้ถูก ควรจะเป็นภรรยาขอหย่ากับเขาเสียมากกว่า เหตุผลก็เพราะเขาติดการพนัน ซึ่งเขาก็เล่นพนันจนไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยด้วย แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปใช้คืนให้นางเฮอ ต่อมาตำรวจได้แจ้งข้อหานายกัว ฐานพยายามทำร้ายผู้อื่นโดยมีสาเหตุจากการหนีหนี้ ท้ายที่สุด คดีนี้ก็มีการพิจารณาโดยเปิดเผย จำเลยนายกัวมีความผิดฐานเจตนาทำร้าย ศาลชั้นต้นตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ